สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชีวิตชาวนาวันนี้จะพาท่านไป ทำนากันนะครับ นานี้เป็นนา นาทาม นาทามนาแซง นะครับ ถ้าไม่รีบทำน้ำก็จะท่วมนะครับ เพราะนั้น ก่อนสงกรานต์จะต้องหว่านข้าวให้เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้กำลังไถกัน กำลังปั่นกันนะครับ หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปดูกันครับเชิญครับ นี่ครับ นี่ครับที่ปั่นเสร็จแล้ว ปั่นเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับก็มีแสงแดด ที่ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ดูใกล้ๆกันเลย นี่ปั่นเสร็จแล้วครับ มี บัวในคลองด้วย บัวนี้มันจะล้ำเข้าไปในนา ทำให้ นามีบัวนะครับตอนนี้กำลังไถ อ่าพนักงานขับรถกำลังไถ กำลังไถให้ ตอนนี้เป็นการปั่น ดินมันแตก หลังจากที่หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็จะปั่น ไถก่อนไถแล้วก็หว่าน หว่านเสร็จแล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นให้ดินมันแตก พอดินแตกละเอียดดี ละเอียดเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะ แต่ว่าดินยิ่งแข็ง เป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าไม่มีน้ำก็จะแข็งโป๊กแบบนี้ ก็ปั่นยากลำบากพอสมควรนะครับ ไถไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็มาหว่าน หว่านข้าวเสร็จวันนี้ ก็ปั่นวันนี้เสร็จถ้าไม่รีบปั่นนกก็จะ กินหมดนะครับ นกพิราบเยอะครับ ก็ดีหน่อยใกล้คลองนะครับนี่คือคลอง นี่คือริมคลองริมคลองก็มีสระ สาธารณะ สระสาธารณะอยู่ฝั่งนั้นนะครับอยู่ริมคลอง อันนี้เป็นคลองส่งน้ำ จากนา ลงไปไปหาอีกหนองหนึ่งแล้วลงไปแม่น้ำชีนะครับ อันนี้คือนาของผมเองนะครับ ที่กำลังปั่นอยู่เนี่ย นาของผมเองทั้งหมด หกไร่นะครับ นาหกไร่ สองฝั่ง นี่คือ ปีที่แล้วก็ได้ ได้ข้าว ห้าสิบสอบปุ๋ยเองเพราะว่าน้ำท่วม นะครับ ฉะนั้นน้ำท่วมก็ยังพอสู้ไหวอยู่ ก็ได้เป็นบางส่วน ได้ครึ่งเสียไปครึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็ น้ำท่วมบัวเกิดเต็มไปหมดนะครับ ข้าวไม่เหลือเลย นะครับ ข้าวไม่เหลือเลย <laughs> บัวเกิดเต็มไปหมดเลย ที่ผมถ่ายให้ดูเป็น คลองนะครับในคลองนั้นจะเกิดบัว บัวก็จะขึ้นแทง ไหลเข้ามาในนาก็จะมาเกิดเป็น บัวในนานะครับ ทำให้ รบกวนข้าวในนา ปีนี้ก็เลยได้ผลไม่สมบูรณ์นะครับ จะทำยังไงนะครับใครมีความรู้ในเรื่องของการ ปราบบัวก็บอกหน่อยนะครับ อืม ไม่รู้จะปราบยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าแห้งนะครับ ถ้านาแล้งน้ำแห้งไม่มีน้ำมันก็จะตายนะแต่ว่าแต่ว่ามันตายไม่หมด เพราะข้างล่าง รากมันยังยังไม่ตาย ต้องไถพรวนขึ้นมาตากแดดไม่ตาย อีกตัวหนึ่งที่ทำให้บัวไม่ตายคือเมล็ดบัวนะครับ เมล็ดบัวนี่พอมีน้ำปั๊บงอกทันทีนะครับ เมล็ดบัวมันเยอะนะครับหล่น ลอยไป ทั่วนาเลยนะครับพอเมล็ดบัวไม่จมนะครับจะลอย ลอยไปทั่วนาเลย พอเมล็ดแห้งมัน นะครับมันก็เลยไปเกิด โอ้ตายยากนะครับ เมล็ดบัวนี่ตายยาก หน้าตาได้แข็งแข็งพาดูยังเขียวอยู่ข้างในนะครับ อืม ตอนนี้กำลัง ปั่น เสร็จไปแล้ว สี่ไร่นะครับแล้วอีกสองไร่นะครับ อืม เสร็จไปแล้ว เสร็จไปสองไร่สาม สองไร่ สามไร่พอดีเอา โดยเฉลี่ย นะครับตอนนี้ไม่เต็มไม่เต็มสองไร่นะครับ ข้างบนที่เป็นสองไร่สามงานนะครับ อีกวันใกล้จะเสร็จแล้ว อีกหน่อยก็เสร็จ <laughs> เออแล้วก็เป็นผล เออปีนี้ว่าจะเอา ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะ อืมถ้าได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะ การดีเนาะ จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้อีก นะครับต่ออายุชาวนาไป ถ้าไม่มีข้าวในนาก็ โอ้ยเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยไม่มีข้าวจะกิน นะครับ อืม อันนี้เป็นพวกป่าไม้ ไม่มีประโยชน์เลย เขาเรียกว่าฝ้ายน้ำ ไม้ฝ้ายน้ำนะครับ นี่ นี่มีป่านะครับ ค่อนข้างจะเป็นลูกปลาชะโดนะครับ มันเป็นลูกคอกนะครับปลาชะโดนี่ นี่กำลัง กำลังกระโดดดึบๆ กระโดด ดู ดูลูกปลา นะครับ ปลากระโดดนะครับ ลูกคอกลูก กำลังออกใหม่ๆนะครับ ยังเข้ากับ ตัวหนอนอยู่นะครับ คือปลากระโดนะครับ โอ้ นี่ใหญ่ กำลังเลี้ยงลูกอยู่ นี่ครับปลากระโด ปั่นแล้วก็สวยงามนะครับ ถ้าปั่นไปก็สวยงาม เออน่าจะได้ข้าวกิน นะครับ ขอขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากช่องสุทธิชัย ชาแนลด้วยนะครับช่วยติดตามช่วยกดกระดิ่ง ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสุขโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ